ซุปเปอร์คาร์เชิงพาณิชย์ดัดแหนบเหลือ 2 นิ้วสอดสายซิ่งอย่างเราต้องดูกระต่ายจากร้านสตางค์ล้อโตธิดาเซอร์วิสมาแล้วจ้าวันนี้มาส่งงาน Isuzu D-Max ตอนเดียวคันนี้ค่ะ ลูกค้าเข้ามาค่ะ ให้ช่างดัดแหนบให้นะคะนี่ค่ะสำหรับคันนี้ค่ะ ลูกค้ามาเดิมๆเลยต้องขออภัยเบื้องต้นเลยนะคะว่าคลิปตอนต้นที่ลูกค้ามาเดิมๆเนี่ยต่ายไม่อยู่ร้าน แล้วเรากลับมาร้านอีกทีคือช่างรื้อแหนบถอดแหนบให้เรียบร้อยแล้วก็มาถึงก็มาช่วยช่างยกขึ้นไปดัดเลยค่ะสำหรับคันนี้ค่ะ ลูกค้ามาเดิมๆเลย ก็จะต้องทำการใส่ชุดโหลด3 นิ้วแล้วก็ดัดแหนบเพิ่มจากเพราะลูกค้าต้องการให้เหลือ 2 นิ้วสอดเพราะเดี๋ยวลูกค้าจะไปทำการเว้าคัดซีเองจากกันนั่งเพลากันไปเลยจ้ะมาค่ะคุณขาก็มาถึงก็เริ่มเลยนี่แล้วก็คันนี้ลูกค้าให้ชักแหนบออกให้ด้วยค่ะหนึ่งแผ่นที่วางอีกระเทเล่อยู่ข้างล่างเนี่ยแหละค่ะโอเคค่ะ ยกแหนบขึ้นไม่ให้ช่างกดดัดเลยคุณขาดัดเต็มสเปคเลยค่ะนี่ค่ะแทบจะตรงเป๊ะเลยค่ะนี่จ้าช่างก็วัดระยะเนาะขึ้นลงขึ้นลงจนกว่าจะได้ระยะที่ต้องการค่ะแล้วก็ถึงจะเอาไปยกขึ้นรถแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เสร็จจ้ายกขึ้นยกลงกันไปก่อนเลยค่ะแหนบที่ร้านจะดัดไม่มีขึ้นนะคะ ตรงทุกแผ่นค่ะไม่มีดัดเผื่อดัดโอดัดหล่นหนักค่ะคุณขา โอเค เรียบร้อยแล้วเอาแผ่นรับน้ำหนักมาใส่เลยจ้าประกอบคืนเลยค่ะ หรือแบบไหนใส่แบบนั้นเลยจ้า ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ช่วยกันกับช่างค่ะ เพราะว่าเรามาช้าไม่ได้มาตอนช่างรื้อเนอะช่างรื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราถึงมา เรียบร้อยแล้วค่ะ วัดระยะให้ชัวร์ก่อนทำการไปใส่ที่รถเรียบร้อยแล้วยกมาใส่ที่รถเลยจ้า ไปจ้า โอเค มีความหนักมากเหมือนกันเนาะ <laughs> นี่ค่ะ เราก็โชว์ชุดโหลด3 นิ้วจ้ะแล้วก็คันนี้ลูกค้าเปลี่ยน ลูกยางหูแหนบด้วยเพราะว่าของเดิมมันหมดแล้วมันไม่เหลือแล้วมันสีกันจนมันไม่เหลือลูกยางไปข้างนึงเลยค่ะ ก็เลยแจ้งให้ลูกค้าดูแล้วก็บอกลูกค้าลูกค้าก็เลยต้องการเปลี่ยนใหม่ก็จัดไปเลยจ้าใส่หูแหนบด้านหน้าด้านหลังเสร็จแล้วค่ะ ยิงบล็อกขันน็อตหน้าหน้าหน้าหลังแล้วก็นี่จ้าลูกยางกันกระแทกโหลดเตี้ยจ้าชุดโหลด3 นิ้วจะประกอบใส่รถเข้าไปเลยค่ะคุณขาโอเคค่ะ ยกไปเลยนี่จ้าเสร็จแล้วจากนั้นเอาแป้นมาใส่เลยค่ะ แล้วก็ขันน็อตด้วยมือ4ตัวกันน็อตปีนเกลียวจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วอัดด้วยบล็อกไฟฟ้าให้แน่นเลยค่ะ แล้วจัดต่อด้วยบล็อกลมให้แน่นๆเลยค่ะแน่นๆจนขาดได้ยิ่งดีเลยค่ะเดี๋ยวเขาจะหาว่าไม่แน่นไม่ใช่ ก็ขันให้แน่นนี่แหละจ้ะเสร็จแล้วช่างแบงก์ก็มาดูระยะลูกยางจ้าว่าเหลือพอช่วงเด้งไหมไม่พอก็ปาดออกไปนิดนึงจ้าเพราะไม่งั้นรถจะไม่ได้เด้งเลยเพราะถ้าไม่ปาดก็จะไม่เด้งนั่งลูกยางอยู่เรียบร้อยแล้วใส่ล้อไปเลยค่ะขันน็อตด้วยมือกันน็อตปีนเกลียวเหมือนเดิมจ้าส่วนเราก็ไปใส่ฝั่งช่างให้ช่างใส่ฝั่งนี้จัดการไปเลย เรียบร้อยแล้วอัดด้วยบล็อกลมให้แน่น ๆ เลยค่ะ ขึ้นแม่แรงลงรถเด็กก็จะเห็นทรงแล้วจ้าคุณขา ว้าวไม่ได้จ้ะเราต้องทำการขึ้นแม่แรง2ตัวด้านข้างค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันติดค่ะ <laughs> ก็เลยต้องขึ้นสองฝั่งกับช่างนะคนละตัวเรียบร้อยแล้วทรงก็จะโอ้ประมาณนี้เลยจ้ะคุณขา นี่จ้ะช่างก็เข้าไปมุดนะคะ นี่ก็จะนั่งลูกยางแล้วนะครับ ลูกค้า <laughs> แล้วก็คุยกับลูกค้าก็2นิ้วสอดเป๊ะๆเลยจะทรงจะประมาณนี้เลย หน้าเดิมๆเชิดๆไปเลยค่ะแต่แล้วลูกค้าจะจัดทรงด้านหน้าด้วยไปมาขอ ไม่ทำด้านหน้าได้สิคะก็ชอบวัยรุ่นหน้าลอยก็จัดไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่งงานได้เลยจ้านี่ลูกค้าก็มาโยกดึงๆนิดเดียว เดินทางปลอดภัยนะคะ ขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการที่ร้านสตางค์ล้อโตอยู่พุทธมณฑลสาย3ติดไฟแดงตรงข้ามโรงเรียนสารสาสน์ส่งงานซุปเปอร์คาร์เชิงพาณิชย์จ้าเลิกบรรทุกแล้วมาจัดส่งที่ร้านได้เลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ